สวัสดีครับ พอดีวันนี้ผมมาต่อ อาระบบ น้ำนะครับอัตโนมัตินะครับเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อ อเราจะได้ไม่เสียเวลานะครับในการมาพะวงนะเมื่อ น้ำเลี้ยงเป็ดนะครับหรือเลี้ยงไก่ของเราลดนะครับ จะได้ไม่ต้องเติมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าลูกลอยควบคุมระดับน้ำอัตโนมัติ ทีนี้ ประเด็นที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ นะครับเมื่อเราไปซื้อนะครับตัวนี้ผมซื้อมาที่ Global House ให้ดูให้ดีนะครับประสบการณ์ตรงเลยนะครับต้องบอกว่าซื้อมาผิด ขนาดก็ได้นะครับนี่ไซส์สาม โอเคสามทับนะครับสี่นิ้วนะครับหรือหกหุนนะครับอ่าเท่านี้นะครับเกลียวตัวนี้หกหุน <coughs> ผมก็เลยต้อง อ่ามาเสียเวลาในการ ไปซื้อเกลียวในนะครับ ขนาดหกหุนแล้วก็ซื้อตัวรถด้วยนะครับลดจากหกหุนไป สี่หุนเพราะว่าประปาที่บ้านนี่มันเป็นประปาขนาด สี่หุนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อนี่ให้เราดูให้ดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ไอตัวลูกลอยเนี่ยนะครับ ระบบน้ำเข้าน้ำออกเนี่ยมันจะ อ่ามี น่าจะหลายแบบนะครับอย่างผมเคยซื้อมาครั้งที่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบ่อโน้นนะครับอันนั้นซื้อมาแบบฟุกๆแล้วถูกถูกต้องนะครับ ก็คือมันจะมีระบบน้ำ เข้าออกนี่ แนวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ มันลักษณะน้ำ เข้าข้างบนนะครับแล้วก็ออกด้านข้างนะครับซึ่งอันที่จริงแล้วผมอยากจะได้แบบโน้นนะครับแบบแบบฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู ดังนั้นเวลาเราไปซื้อนะครับเราให้ ดูให้ดีว่าที่ บ้านของเรานี่นะครับเป็นขนาดหกหุนหรือสี่หุนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำไว้นะครับ ให้เป็ดนี่แหละนะครับ คำว่าถูกต้องก็คือ มันไม่ใช่ถูกต้องหรือ ผิดหรือถูกนะครับมันเป็นลักษณะว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้นี่ระบบน้ำเข้าแล้วก็น้ำออกนะเขาจะเป็นแนวเดียวกันเพราะฉะนั้น เวลาเรา ประกอบมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือขนาดตัวนี้นะครับที่ซื้อมาครั้งที่แล้วนี่เป็นสี่ สี่หุ่นนะครับที่จริงผมไม่ได้ดูนะครับมันสี่หุ่นหรือหกหุ่นแต่ว่าซื้อซื้อมาถูกต้องมันก็เลยสะดวกในการต่อ กับระบบน้ำนะครับของบ้านเรา นะครับดังนั้นก็ดูนะครับว่าของเราเป็นสี่หุ่นหรือหกหุ่น ตัววาล์วนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมใส่ไว้เพราะจะได้สะดวกเวลาที่ ตัวนี้อาจจะชำรุด นะครับ ก็จะได้ปิดวาล์ว ไม่ต้องวิ่งไปหน้าบ้าน ระบบการทำงานก็คือเมื่อน้ำนะครับอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ เขาก็จะตัดอย่างเช่นตัวนี้สมมติว่าน้ำมันลดนะครับ เพราะว่าเป็ดหรือไก่มันกิน สมมติว่าน้ำลดนะครับสมมติน้ำลด นะครับอ้าวน้ำสมมติน้ำลด ลดถึงระดับหนึ่งนะครับเขาจะทำงานนะครับ อ่านี่นะครับเขาเริ่มทำงานแล้ว อ่าเพราะว่าน้ำลดจากระดับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เมื่อน้ำถึง ขึ้นถึงระดับที่อ่าเราต้องการแล้วมันจะหยุดนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือ ระบบของเขานะครับ เมื่อน้ำนิ่งเขาก็จะหยุด นะครับเออมันก็จะสะดวกนะครับ เวลาที่เรา อ่าไม่อยู่บ้านนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำทิ้งนะครับ ถ้าถอดตรงนี้ออกนะครับ น้ำก็จะลด นะครับ เพราะมันจะมีรู นะครับ เมื่อน้ำลดตัวนี้ก็ทำงาน เวลาเวลาจะล้างนะครับอืม ก็ใส่ไว้นะครับ ซึ่งระบบน้ำมันก็จะไหล ผมต่อมา ให้มันไหลทิ้งไปด้านหลังนะครับ โอเคครับ ก็เป็น ระบบน้ำนะครับเผื่อ ใครที่ สนใจอยากจะทำนะครับ ใน เล้าเป็ดเล้าไก่นะครับ หรือ ที่อื่นๆก็ตามนะครับ พอดีผมทำไว้สองจุดนะครับ ไว้ รองรับเผื่ออนาคตนะครับ เป็ดแล้วก็ไก่นะครับ มีจำนวน เยอะขึ้น นะครับ โอเคครับ